ยิ้มรอครับ
โอ้โห โตเกียว
หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยอ่ะหน่อย
เขาไม่เอาหน่วยแค่ไหนเรื่องกับบีเอาเลยเรื่องกับบีเองกับบีเลย
อ่ะหน่อยนะหน่อยนี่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 หน่อย อ่ะหน่อยนี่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 หน่อยไปฟอนอาหารน้ำพองไป
อ่ะมือเร็ว
ฟอนอาหารน้ำพองเลย
พอแล้วเร็วตึงดึงดึง ตึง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 
เอาฟอนเลยลูกพี่ ลูกพี่ฟอนเลยลูกพี่เอา ตามโดดดงดงเนาะอันนี้บ่โดด
เนียน อันซ้ำนี้แต่มันดีดแล้ว
ไอ้ตามมันดีดแต่หน่อย
ขามันดีด ดีดตับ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 
อันนี้ตาโบนี่น้ำลายได้ล่ะเปลี่ยนกัน
นี่น้ำลายอะไรอะไรเนี่ย
เออ
อันนี้น้ำลายเหียหยดหยดอยู่เนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยฮะ
เพราะเขาจะพูดเก่งไง เพราะเขาจะบอกเก่งเขาจะปากประแดกไง เขาจะปากประแดกใช่ไหมคนนี้
คำแพงอีแม่
ผิวขาว
คำแพงอีแม่
ด้วยคอลลาเจนนาริตะ
ด้วยโลชั่นโตเกียว
ชันตัวเกียว เมื่อคืนเนี่ยขายได้ด้วยตัวเกียวก็ได้
จ้ะ
ได้ยังไงเราไปฮอนถ้าถึงบุนี่ถ้าเจ๊กแบบบุนี่เขาขึ้นด้วยชันตัวเกียว
ได้เยอะอยู่นะ
บ่ได้เช็คเห็นแต่เขาแพ็กกันร่างบอกเขาแพ็กกันรถเต็มรถอยู่คุณ
ได้อยู่แม่นบ่ เอาเงินมาเด้อจ้า เอาเงินมาเด้อ
เอา ค่าเช่าโกดัง ลูกนะ
นั่นเลย
ค่าเช่าโกดังตัวเนาะ วาย
เอา
มาไอรัดนะ
ใครกันเด้อมื้อนี้
มันจะลองใช้ติดต่อเบิ่งว่าจะเป็นไงมันจะติดบ่แต่มันติดมันไหลดิ โอ้ย คืออย่างสั่นลูก
เฮ้ เฮ้ เฮ้ย เฮ้ย คุณนะ
โอ้ย
โอ้ยหลาเนี่ย
เห็นแต่แห้วสันใจเดินในเสียงแห้งนั่นนะ
ยาวยาว เฮ้ย ฮ่า ฮ่า
อิหยังเหรอ
เรื่องอย่างเจ้าสิสร้างงัก เจ้าสิสร้างงักมอยสีตูดเจ้า
ยายตาน้องเพื่อนมาเลยมา ตัวแกน้องน้ำปาก
มอยสีตูดเจ้า
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้ อ้าวเดิน
เฮ้ยเออน่ะ
คือดูคำมันนะคำมันยาอะไรไปเนี่ยเอาสมมติ
จังจะจังจะจังจะ
อยู่ช่วงเดียว
ขาวเราจะเห็นเส้นเลือดเต็มน่ะ
ผู้หญิงมุแท้ยางเขาเลยอ่ะเด้
ตัวเดียวเขาดีเลย จะว่าใส่อองตอง
ขาวก็พอ
ไปเดิน
ก็พอยืนกินมาเลยก็ใส่เขาต้องเขาจะเกลือ เรื่องต้องเขามาให้
นะมันยิ้ม
มันหนักกันนะ เดินไปหาป้าเดินไปหาป้าดิ
มาเด้อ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  เนี่ย คือตะเลียนเร็วเว้ยตัวเขียวเนี่ย
เอ้ยตอนนั้นในผู้ชายอยู่ดิ
อืม
ในผู้หญิงลังของอีก
เปลี่ยนช่วงกอเลยดิ
ก็มันนี่ผู้เดียวนี่วะ
หน้าเดิม หน้าเดิมแต่อันนี้หน้าใหม่นะเนี่ยผู้ชายหน้าใหม่
นี่ก็ผู้ชายเหมือนกันนะ
อันนี้ผู้ชาย เหรอผู้ชายเหรอเป็นผู้ชายอย่างนี้ไหม ไป
บ่เป็นดอกผมกีดีอยู่แล้วลูก
โอเค
ทำกี่ดี
โว้ยกูกินแกงกินดีตะกี้กันเลย
ว่าอันอ่างเปาลูกกูน่ะบ่กีดีเถอะเด้
บอกกินดีกันวะ
หัว
ไป
บ่อ่างเปาน่ะ แต่น้อยๆมันน่ะ
ไป ตึง
สิหามเขี้ยวอยู่ดอกนี่
ตึง
สิหามเขี้ยวอยู่ดอก
เดี๋ยวค่ะ
เอาว่าอยากนั่งบ่ดิ
อยากรอได้อย่างย่างละบาน
อยากยืนได้ไหม ไม่อยากนั่งมึง
บางเราไม่นั่งรถกลุ่มบ่ลูกว่ะรถกลุ่มอยู่พูนรถยาว
ผุนข้างหลังเพื่อว่างานผลไอ้ฮอเตียสาว
พูดอะไรล่ะ
จึง บังไฟแสงในตา
โอ้
มันคือเราแปดอัลบั้มจิตรากับอันเพลงไม่ดาอันในตา
เขียว
ลองมาพูดสู่เพลง
เพลงเขียวมาแล้ว
ผู้มันต้องร่มยังลองเลยเบิร์ดเลย
เพลงเขียวมาแล้วลูก
เอาแล้วข้างในไปนี่
น่าสิเอามาเจตีไปลูก จ้ะเอาถือแม่แม่บัด
โอเคนะครับผมทักทาย FC นะครับจิ้ว
ไม่ยัง เอาถึงได้หมดเลย
อะจิ้ว